นมัสการจ้าปู่
กราบนมัสการครับปู่ครับ
เจริญพรเจริญพรเด้อโยมพ่อเฮียห้าผ้ารวย
ครับ
เฮียห้าผ้าสุข
<laughs> ปู่คือเด่นครับนะครับ117นะครับผม
โอ้ยซื้อบ่ได้ซื้อได้บางคนก็ซื้อได้10 บาท
พี่
เขาขายเครื่องนึง
อุ้ย
เป็นกุมารทองนั่นปูนาคแล้วโยมพ่อ
ครับ
เอา
เลขกระถือกอยู่ปู
ดีใจเด้
เลขเขาเลขปูน่ะ
17 ตรงๆ
เลขมันเขาอยู่เลขกุมารทอง
117บนตรงๆเลย
เขาเจ้าสีได้โยมพ่อ โทรมาเบิ่งอันรัดมานี่ เบิ่งแล้วก็ซื้อบ่ได้เขาอันเหมือน17
ครับ ครับ
โทรมาเสียดายเมื่อบางคนก็ซื้อได้อยู่เครื่องนึง
ครับ
ก็เลยว่ากุมารทองนี่ เพิ่นมาให้โชคอยู่อธิษฐานจิตนำ ปู่นาคเพิ่นว่านี่ก็อธิษฐานเมื่อคืนนี่เด้
โอ้ยฝันแล้วบ่ปูบ้านนี่
จังว่าทั่วมาบอกเรากุมารทองแต่ว่าบ่มาคู่บัดมาผู้นึง
ครับ
มาแปลกๆเด้บัด เพิ่นมาเมื่อคืนนี่เพิ่นมาวางสิเพิ่นเขียน เพิ่นว่าเอาว่าโชคงวดนี้อีกว่าซั่นต่องวดนี้ว่าซั่น
มุ้ยฝันดีแต่ปูบ้าน
บัดนี้มาแต่ผู้พีเด้บัดนี้
โอ้บ่มากูมาแต่ผู้พี่ติ
มาแต่ผู้พี เขียนเลข3โยมพอเอ้ยตัวแดงจื้อเครื่องตัวบางใหญ่ไปติดอันใส่ผู้ใส่นี่ตีเอาว่าซั่น
เขียนเลขหยังกับปูเลข3ที่ครับ
เขียนเลข3แดงจื้อเครื่องไปติดใส่ผู้ใส่ไหม
เลข3ไปติดใส่ผู้ชาย
ผู้ใส่แต่ว่าแม่นกุมารทองนี่เป็นผู้ใส่ โยมเจอบ่ทันได้เฒ่า
ครับ
เป็นคล้ายๆกับว่าเป็นนุ่มนี่นะ
ครับ
เป็นนุ่ม บางนี่ก็เลยว่าตีเอาว่าซั่น อาตมาเนี่ยว่าตีว่าเป็นแล้วตีให้เบียงตีเนี่ยตีให้ตัวตีแล้วก็ตีบอกโยมตัวนั้นนะ
ครับ
ก็เลยว่า ทำท่าหลายหลวงปู่ตีเป็นโพดว่าซั่น กุมารทองว่า
ครับ
ตีให้รอดแต่ตีให้รอดตียากยังก็หาหกต้นว่าว่าไปสิไหม
โอ้ตีให้แล้ว56
ตีว่าหาหกลาง ว่าสิไหม
ครับ
หาหกล่าง
บางนี้ หาหกลางมันนี่ผู้ชายน้ำหากะ35 35บนเหมือนตัวว่าสั่นว่าไหม
อืม
หาหกลาง35บนว่าสั่นแล้วว่า
โอ้เลขเขากับเลขเด่น
ก็ได้ ว่าบัดสิไปยังว่าเด้ เดี๋ยวเรื่องเพื่อนล่ะล่วงลางมาข้างนี่ว่านี่นักนักนี่หาหกลางว่าสั่น
โอ้ โอ้
56
กุมารทองว่ะ
ฝันเด็ดแต่นอกปูบาทนี่
ก็ได้ ได้ว่า โอ้ย กุมารทองให้เลข แบบนี้มันตะเกามันเข่าหน้าวะ ไอ้ทองงวดตะเกาขันฝันทองงวดกับฝันสุดมือสุดท้ายนี่แม่นเข่าเลย
ครับ
ฝันต่องวดกับฝันมื้อสุดท้ายขอนสิแจ้งนะปู่มันแม่น
เออนั่นล่ะ
คือจัง
กูฝัน
งวดบางหนึ่งที่ปู่ฝันขอนสิแจ้งนะจ้ะเห็นวันยังเข้า17ตรงๆเลยบน บ่ต้องกลับ
มานี้เลขประจำวันเด้อ
เอาเลขประจำวันก่อนเดี๋ยวหนูเขียนเลขประจำวันก่อน
เลขประจำวันวันศุกร์
ครับเรียกว่าวันศุกร์เนาะปูเนาะ
วันศุกร์เลขประจำวันศุกร์
เลขประจำ
ได้คลิปก่อนหมู่เลขสูตรประจำวัน ศุกร์เขียนไว้ซ้ำนี่แหละบานี้ที่บอกตัวมันบัดนี้
ครับ
จ้า
6แล้วก็ขีด6แล้วก็ขีดตัววิ่งนะเขียนวิ่งนะ
หก
วิ่ง
เขียนว่าเลขวิ่งเลขวิ่ง
วิ่งบนบ่จ้าหรือจังใดปู่
วิ่งวิ่งวิ่งซื้อนี่แหละเดี๋ยวยังค่อยจับคู่บน
อ๋อ จ้าวิ่ง
วิ่งวิ่งวิ่งซื้อวันนี้ เลขวิ่ง6แล้วก็ขีดแล้วก็3แล้วก็ขีดแล้วก็5
หก ขีดแล้วก็ห้าเลขวิ่ง
วิ่ง6 3 5
วิ่งหกวิ่งสามวิ่งห้า
วิ่ง 6 3 5นี่แหละมันเข้ากับกุมารทองแล้ว
ครับ
บานี้ตัวรองเนี่ยเขียนตัวรองวันนี้
ตัวรองรอง
ตัวรองตัววิ่งเนี่ยวัน ตัววันที่16กันละ ตัวรอง
6 3 4ขีดคือเก่าบ่จ้า
ขีด
หกขีด
มูนี่มันเป็นจับตัวแท้กันได้แต่ว่าบ่มา 3ตัวบัดนี้ที่จับคู่ให้บัดนี้
สามสี่ จับคู่
เอาเด้อพอเด้อ
ครับ
7 3ตัวเด้อ3ตัวก่อน
ครับ
ข้างบน3ตัวข้างบนจับคู่3ตัว
ครับ
7เขียน7ไว้ได้7
เจ็ด
หลักร้อยหลักร้อย7แล้วก็6 8
เจ็ด
ขีดที่เก่าบ่ปู่คือจังใดจับคู่แล้ว
บอจับคู่แล้ว
บ่เขียนอันนี้จับจุดจับเป็น3ตัวแล้วให้ซื้อเลยตัวนี้
ครับ
7 6 8
7 6 8
แล้วก็7 8 7
7 8 7
ตัวนี้ละสามตัวนี่หนึ่งสองคู่พ่อ
3ตัวบน
บานี้ บานี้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 สองตัวได้บานี้
ครับ
2ตัวบน
สองตัวล่างบานี้
2ตัวบนไหมจ๊ะปู่
สองตัวบนตัดเอาได้หันแล้ว
บ่2ตัวบน ก็คือ
ตัดได้หันเลย
เดี๋ยวหนูแยกออกเลยดีกว่าปู่ มี6 8
เออ
6 8
8 7
7 7 6 8 7จำนี่ดิเนาะ6 8 7 6 8
วันนี้เอาล่างเด้อล่างมานี่
ล่าง
ล่าง อันนี้สูตรอันนี้สูตรอันความฝันต่างหากเนี่ย
ครับ
สูตร ประจำวันมีล่างนี่มี56
สูตรเด้อเลขสูตร
ล่าง
56 56 56
ล่าง56
มาเลยตัวที่สองมาเนี่ย ตัวที่สอง 67
ครับ
6 7
6 7
67นี่67แล้วก็นี่ละตัวนี้อันล่างนี่ อันนี้สำหรับสูตรประจำวันแค่นี้บัดนี้ก็ฝันต่างหากได้บัด
ครับเอาเลขคำฝันเลขฝันบัด
เขียนไว้เลขฝัน
เป็นมั่วๆเนาะ
เลขฝัน
นี่หรอ
ต่อวันต่องวดเด้อบัดนี้
ฝันต่องวด
ได้
ฝันต่องวด
ฝันต่องวดแดงจึ่งคึ่ง
ฝันต่องวด เดี๋ยวนี้เครื่องเอาดีนะ เขียนเอา3ตัวบน3
3
3 5 3 3 5
335 3ตัวบนบ่ครับ เลขฝัน
เด็กฝันมาเอง2ตัวล่าง5 6ตัวเดียวเน้นๆหนักๆ
335เน้นล่างบ่ครับ56นี่
มานี่ 56กุมารทองว่าเน้นหนักๆ
เน้นหนักๆกุมารทอง
กุมารทองฝันเห็นกุมารทองเน้นหนักๆคือ56
ล่างคือบนครับหนัก
ล่างอย่างเดียวเลยไม่ต้องกลับพร้อม
ครับ เน้นล่างอย่างเดียวก็ต้องกลับเด้อครับ สำหรับ 3
มานี่ครับมานี่เลขดับเลขดับว่าหันดับศูนย์มาเด้วันนี้มันเห็นมันกลับมาเช่นหนึ่งกับมาอีกได้เห็นว่าบานี้ดับหกเด้อ หลักหน่วย
ดับ 6
เล ขดับหลักหกหน่วย บน เลขดับ
เลขดับ
หลักหก
เลขดับบน
หลักหกหน่วยหลักหน่วยบน
เลขดับบนหลักหน่วยคือ6แม่นบ่จ้า
หกหก
โอ้แสดงว่า56นี่บ่มาบนแท้แน่นอน
คันหกหามาได้อยู่เนี่ยยงพอ
6หามาได้นะครับแต่ว่าล่าง นี่ 56
ล่างหาหกหาหกหาหกก็ต้องกลับเลย
ครับ
มานี่ยกพอเด้อ
ครับ
เลขที่ไม่มาด้วยกัน
เลขที่ไม่มาด้วยกัน
เลขที่มา3 3แล้วก็ 3แล้วก็ตัวเลข3เดี๋ยว กันบวกมันกันบวกประมาณ6 1กับ8เนาะบาดนี้มา5 7ว่า1 1 7 5 1 1 7 5 7แล้วก็8 8 3 3 7 8
ไม่มาด้วยกันคือ3คือ7คือ8
แต่ว่า ที่ว่าขันนั้นสิซื้อ37สิก็บ่มา
ครับ
แล้วสิซื้อ ขันซื้อ8 8 7สิมาได้อยู่
ครับ
8 7 ต่อ 3 7เดี๋ยวสิบ่มาน้ำกันคือซื้อน้ำกัน3ตัวก็บ่มา ซื้อ2ตัวนี่ก็ บางที่ก็มาบางที่ก็บ่มาแต่ว่า8 7นี่ก็ได้อยู่8 7
อืม ครับผม
87ได้แล้วของปู่ให้สูตรมา87
ไป มันอยู่ในสูตรของมันแม้สูตรประจำวันศุกร์มันสิออกสั่นละออกตามสภาวะของกำลังวันมันแหละกะ กำลังวันมันนู่นหกเลขก็บ้างหกเลขวันนี้
ครับ
นะ เอาเจริญพรมีความสุขความเจริญเนาะ
ครับสาธุสาธุกราบนมัสการครับปู่ครับผม
เจริญ อายุวรรณะสุขภละ
สาธุครับ
เจริญพรเจริญพร